ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับลุงในเกม Dragon Raja นะครับเป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับสำหรับเกม Dragon Raja เนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับลุงจะมาบอกถึงวิธีการสลับแกนธาตุนะครับ เกมนี้นะครับเขาจะมี NPC อยู่นะครับที่เอาไว้สลับแกนธาตุไม่ว่าจะสลับเป็นธาตุอะไรก็ได้นะครับ ตามใจเราให้มันตรงกับสายการเล่นของเรานะครับ เพราะว่าหลายๆคนจะมีปัญหาอยู่ก็คือบางคนอาจจะมีปัญหา ที่มีแกนธาตุนะครับ แต่ไม่ตรงกับสายที่เล่นเนาะ อันนี้เราสามารถเอามาสลับแกนธาตุหรือว่าสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับ แต่เงื่อนไขก็คือไม่ฟรีอีกเหมือนเดิมนะครับ เราต้องใช้เพชรในการเปลี่ยนนั่นเองนะครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยสำหรับ NPC ตัวนี้นะครับ NPC ตัวนี้นะครับเขาจะอยู่ที่เมือง Academy Castle นั่นเองนะครับ หรือว่าเมืองหลวงหลักของเราเลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับ ก็กดมาที่แผนที่ก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูทางด้านซ้ายนะครับ จะเขียนว่าเปลี่ยนแกนเทพอยู่นั่นเองนะครับ ทางด้านซ้ายหน่อยๆเนาะที่ลุงวงกลมไว้ให้นะครับ หรือว่าใครมองไม่ค่อยชัดนะครับ หรือว่ามองไม่ค่อยเห็น เราก็มากดหารายชื่อจากทางด้านขวาก็ได้นะครับ จะเจอคำว่าพิเศษแล้วก็เปลี่ยนแกนเทพนะครับ เรากดไปได้เลยนะครับ ระบบก็จะพาไปหาอัตโนมัติอีกเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตา NPC จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เขาจะเขียนไว้ว่า แปรธาตุนะครับ เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีคือศิลปะอะไรแบบนี้เนาะ เราก็กดไปที่เปลี่ยนแกนเทพได้เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแกนธาตุได้นะครับ ทุกธาตุเลยที่เรามีอยู่นะครับ แต่เงื่อนไขการเปลี่ยนเขาก็จะมีอยู่นะครับ อย่างเช่นลุงเอาแกนเทพธาตุดินนะครับ หรือว่าแกนธาตุดินมาเปลี่ยนนะครับ ที่เลเวล8เราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นแกนเทพ หรือว่าแกนธาตุต่างๆ ได้ที่ระดับเลเวล8เหมือนกันนะครับ จะเป็นระดับที่เท่ากับแกนเทพที่เรานำมาเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามาเปลี่ยนแกนเทพระดับเลเวล5แล้วเราอยากจะได้เป็นระดับเลเวล6อันนี้ทำไม่ได้นะครับ จะเปลี่ยนได้ระดับเลเวลเท่ากับแกนเทพที่เรามาเปลี่ยนนั่นเองนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูนะ นี่ แกนธาตุไฟที่เลเวล5นะครับ มาเปลี่ยนเป็นแกนเทพธาตุดินก็จะได้เลเวล5เหมือนกัน แกนที่เลเวล1ก็เหมือนกันครับ นี่เราสามารถเปลี่ยนได้เลยทุกระดับเลเวลนะครับ ที่เรามีอยู่เนาะที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ ราคานะครับจะตายตัวอยู่ที่ 50 เพชรนะครับ ต่อการเปลี่ยน 1 เม็ดนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นราคาเท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเลเวล1นะครับ หรือว่าเป็นเลเวล5นะครับ หรือว่าเลเวลสูงๆก็ราคาเดียวกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นลุงจึงแนะนำว่าแกนเทพที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับ แนะนำว่าต้องเป็นระดับเลเวล5ขึ้นไปนะครับ ระดับเลเวล5จนไปถึง 5 6 7 8 9 10 หรือว่าระดับที่สูงกว่านั้นนะครับ จะคุ้มค่าที่สุดเนาะ แกนเทพระดับ5นะครับหรือว่าเลเวล5เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปซื้อในตลาดนะครับก็จะราคาจะอยู่ที่ประมาณ48เพชรนะครับถ้าเกิดว่าเรานำมาเปลี่ยนนะครับเราก็จะใช้ประมาณ50เพชรอันนี้มันจะขาดทุนประมาณ2เพชรอันนี้ก็ถัวเฉลี่ยกันไปแลกกับการที่เราจะไม่ต้องไปซื้อของใหม่เข้ามาให้มันเพิ่มในกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะยอมขาดทุนหน่อยสัก2เพชรนะครับ เราจะได้ไม่ต้องรกช่องเพิ่มอีก1ช่องนั่นเองเนาะ หรือว่าใครมีช่องเหลือๆนะครับก็สามารถทำวิธีนี้ได้เหมือนกันเนาะแต่เลเวลที่แนะนำจริงๆถ้าอยากให้เปลี่ยนจริงๆก็จะเป็นเลเวล6ขึ้นไปเนาะอันนี้จะคุ้มค่าไม่ขาดทุนนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับลุงก็จะมาบอกถึง NPC นะครับแล้วก็ วิธีการเปลี่ยนแกนธาตุนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับราคาก็ตายตัวเนาะคือ50เพชรเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับคลิปนี้ลุงก็มาแป๊บๆแล้วก็ไปแบบนี้แหละครับสั้นๆเนาะบ๊ายบายครับคลิปนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนเนาะ